เนาะได้แล้วแหละวาเลนไทน์เตรียมจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ บอกเลย มาทุกคนขอ7บ้านสุดท้ายนะ7บ้านสุดท้าย คือวันนี้เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับ คือไลฟ์ได้100บ้านไม่ถึงชั่วโมง เก่งนะครับ
น้อยไปเอาอีก <laughs> อุ้ยอีก6 บ้าน
อีก 6บ้านนะครับอีก 6บ้าน
อุ้ย อีก6บ้าน
150 บาทอันไหนคะมัน
มันจะเป็นถุง200 กรัมอะค่ะ
ถุง 200 กรัมนะครับ
มันมีถุงเล็กถุงใหญ่นะแม่ ลองกดดูได้นะจ๊ะ
กดดูได้เลยนะทุกคน
ถุงเล็กถุงใหญ่ กดดูกดดู
มันอร่อยนะครับ มันอร่อยจริงๆ ให้เลยน้ำพริกอ่ะ กดไปเลยครับ น้ำพริกอร่อยมาก แบบกินเล่นกรอบๆอะไรเงี้ย โอ้โห
กรุบกรับกรุบกรับ
กรุบกรับเลย แล้วบอกเลยนะว่าไอ้เขียวๆใบมะกรูดอ่ะ ทานได้นะครับ
ทำได้หมด
ทานได้แบบเคี้ยว
ในถุงคือได้หมดเลยใบมะกรูดหอมกระเทียมเอยกากหมูเอยเราทำเองหมด
ใช่ ดูข่าวเราเขินแก้เขินนะครับ กดตะกร้า
ดูข่าวแล้วเขินแก้เขินด้วยการเอาน้ำพริกไปกินได้นะคะ
<laughs> สั่งปลาแล้วจ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณป้าแต้มค่ะป้าแต้มขายถูก
ป้าแต้มขายถูก
ขายถูก ไปทุกคนอีกกี่บ้านเองนะเมื่อกี้อู้อีก4 บ้าน
อีก4 บ้านอีก4 บ้าน
ทุกคนอีก 4 บ้านอันนี้น่าจะถึงแล้ว
4 บ้าน
อีก4บ้าน
ถึงแล้วนี่
อีก4บ้าน หวานไหมคะแฟนไม่ชอบหวานไม่หวานเนาะเธอหวานไหมน้ำพริก เอาพูดตรงๆไปเลยประมาณไหน
ไม่หวานครับ ทุกคนมันจะเป็น feel แบบกากหมูอ่ะกากหมูที่มันคลุกเครื่องปรุงที่แบบเป็นเครื่องปรุงอร่อยอร่อยเข้าไปอ่ะ
คลุกคลิก
feel แบบ อาจจะอธิบายให้ฟังนะฟอร์ดแบบ feel ที่ฟอร์ดกินนะ feel แบบ
ไปเอามากินไป บอต้าไป
ผงปาปริก้าอะไรอย่างเงี้ยผสมเข้าไปแต่ว่าอันนี้มันจะมีความแบบ
เอามาบอต้าไป เดี๋ยวกินให้ดูนิดนึง
กรอบอ่ะเดี๋ยวกินให้ดูอุ้ย99 แล้ว
ว้ายอ่ะบอต้าเอาน้ำพริกมาหน่อย
99 แล้ว แหมให้ฟอร์ดพูดนะ
อะไรมาเลย เอาน้ำพริกมาหน่อยว่างี้
พี่ตาครับ พี่แพรรี่หายอีกแล้ว
ไม่ใช่บอกเอาน้ำพริกมา
ไปเอาน้ำพริก ให้หน่อยได้ไหมครับ เอาน้ำพริกให้หน่อยอยู่ตรงข้างรถอะครับที่ปอกแล้วอะครับ
ที่เธอกินวันเนี้ย
ใช่ครับมันอยู่ข้างรถอะครับพี่ตา ขอบคุณครับ ทุกคน100 บ้านแล้ว
เดี๋ยวกินให้ดูถุงเล็ก
เดี๋ยวทานให้ดูเลยพี่สุมาแล
เอ้
ว 102
ยที่สุด แล้วสองแล้ว
102แล้ว
โอ้
102แล้ว
ยอย่าทำฉันนะไอ้พอแล้ว
102แล้ว
โอ้ยเธอจะกระเดียทุกคนขออีก2บ้านแล้ว
102แล้ว
แล้วสองแล้ว
ไม่มีปลายทางใช่ไม่มีปลายทางหรอก
ไม่มีปลายทางค่ะ น่ารักมาก
ไปเตรียมเลยจองก่อน
ไป
จองก่อน
ทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะต้องจ่ายค่าเนี้ยช่วยดิฉันซื้อหน่อยวาเลนไทน์นี้จะได้หวานซึ้งนะทุกคนอุดหนุน นะขอเขินนะแม่ผู้ชายกอดอ่ะทุกคนดิฉันต้องทำตัวไงดี เนี่ยอุตส่าห์วันนี้อุตส่าห์แบบนอนเตียงคู่แล้วนะไม่นอนเตียงเดี่ยวเพราะกลัวผู้ชายลวนลาม
อืม พอดีเลย นี่ ได้ไหม
มันจองได้เหรอมันว่างเหรอ
จองหรือเปล่า ยังว่างอยู่ค่ะ
เออบอกเอาริมเลยนะเห็นอันนั้นเลยนะ
โอเค
เห็นอันสวยๆเลย
ได้ครับ เย
โอ้ยมาดูเขารักกัน
่
เสียดายแม่กดไม่เป็นทุกคน support หน่อยเร็วใครจะ support มาด้วยขอกดตะกร้ากดอะไรไป เพื่อวาเลนไทน์นี้
ใช่ครับ
ก็วาเลนไทน์นี้กำลังจะจองเนี่ยจะจอง
กำลังจะจองแล้วครับ
ดินเนอร์
ดินเนอร์
วาเลนไทน์นะ support คู่เราด้วยไม่งั้นเราไม่มีที่ไปนะทุกคน
ใช่
ไป ขอหน่อยนะเธอไป ใครอยากเป็นเจ้าภาพแจ้งมาได้นะหัวละ 2,000
เออก็ดีนะก็ดีนะครับอ่ะมา
ใครอยากเป็นเจ้าภาพใครอยากเป็นเจ้าภาพถวายก็แจ้งมาได้นะคะ
ใช่ดีเลย
หัวละ 2,000 บาท
ใช่นี่มันเป็นตรงนี้ เดี๋ยวยังไม่ใช่ศาลา
มันชื่ออะไร
ศาลา
เอ๊ะทำไมคุณวะ ทุกคนมากดเลยขอบคุณนะคะ
ที่ปีที่แล้วเราไม่ได้
เนาะ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ ก็ไม่ใช่อันนี้เลยที่เคยไปไม่ใช่เหรอไม่ที่เคยไป
เออว่ะเอาร้านอื่นไหมล่ะ
ไม่ใช่เหรอมันทำไมมันคุ้นจัง
เนี่ย เออว่ะที่เดียวกันป้าวะ เออที่เดียวกัน
ก็นี่แหละก็นี่เดียวกัน
เออเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนไหม เนี่ยมุมเนี้ย
เนี่ยที่มีที่มีต้นไม้เนี่ยแต่ของเราไม่ได้มุมริม เราอยากได้มุมริมอ่ะมุมริมมีป่ะถ้ามุมริมมีก็ได้
นี่
เนี่ยที่เป็นกระจกเนี่ยก็เนี่ยที่ไปเนี่ยศาลาใช่ป่ะ
เอาไหมเออว่ะใช่ ใช่
เดี๋ยวต้องดูก่อนใช่ป่ะแต่มันมีติดกันเยอะไงก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหน
เนี่ยศาลา
ลองดูที่ว่าโต๊ะที่โต๊ะติดกันมันมีป่ะโต๊ะที่แบบติดอันนี้เลยอ่ะ อุ้ย 1,600แล้วขอบคุณค่ะขอหนึ่งบ้านั
อุ้ยขอบคุณคร บ
ตำนานพระเอกอะไรรักครูออย เวร
พระเอกอะไรนะครูออยตอนนี้ก็ได้มาเป็นผัวพี่แพรรี่แล้ว
กรรม เวรกรรมเราแล
เราแล้้วผัวขวัญเพ
วผัวขวัญ เพ
อุ้มลูกด้วยเพ
ลา ซา
ลาสายันนี่เราต้องจาก กันแล้ว จูบลูกอะจูบลูก จูบลูกเอ้า เธอไม่เล่นเลยอ่ะเธอไม่เล่นตามเลยอ่ะ จูบลู
ไม่เอานะจบ
กจูบเมียให้พอ เถิดหนอยอดรัก
อย่าเสด็จพี่
ทูลกระหม่อมเมียแก้
เสด็จพี่อย่าทำอย่างนี้
ว โอ้ย
อ๋อเสด็จพี่
พอละ ถ้าฟอร์ดเป็นพระเอกฟอร์ดวิ่งหนีแล้วถ้านางเอกเป็นอย่างเงี้ย
อ้าว
ไม่หมายถึงแสดง น่ารักมาก
ทุกคนหนึ่งบ้านเดี๋ยวช่องจะไม่มีทำมาหากิน
โอ้เจ๊ปอนี่นะ
หนึ่งบ้านเลย ทุกคนมาหนึ่งออเดอร์เร็วเบาหวานขึ้น น้ำพริกทำเองน้ำพริกทำเองขอหนึ่งออเดอร์นะอุดหนุนแล้วหน่อย อุดหนุนแล้วหน่อยค่ะไปตะกร้าสี่ ตะกร้าสี่ไปตะกร้าสี่ตะกร้าสาม
ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับ
ไป เวร
เวรกรรม
กรรม
เรา
เราแล้วผู้
บัวขวัญ
คน ต้องทำหน้าเศร้าเหรอ
เฮลาสายันนี่เราต้องจากกันแล้วอ่ะจูบรูปด้วย
ป่ะไม่ต้องร้องละร้องแบบนี้
อ๋อ จบแล้ว
ร้องไม่เลิศ
เอาฮันนี่
อันนี้ดิเอาลายสักการะ หลวงพ่อพระไสยดิ
เดี๋ยวฟอร์ดเปิดอ่ะ
ลายสักการะหลวงพ่อพระไสย
ลายสักการะ
ลายสักการะ พระไสย ทุกคนหนึ่งบ้านนะขอบคุณค่ะตะกร้าสี่มาเลยจ้า ช่วยกันเธอเร็ว
ลายสักการะอะไรนะหลวงพ่ออะไรนะ
ตะกร้าสี่นะคะตะกร้าสี่ขอบพระคุณจ้าได้ยิ้มได้มีความพี่ support คู่เราหน่อยขอหนึ่งออเดอร์นะเนี่ยเดี๋ยวจะจองอันนี้ให้เขา วันวาเลนไทน์ไงอยากมีแบบ moment หวานๆนะสนับสนุน moment หวานๆของเราสองคนหน่อย นะคะไปมีส่วนไปมีส่วน มีส่วน
การหีอันฟูงขาเหียมเมียงมา
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่
วันนี้สั่งโอเคได้ค่ะไม่เป็นไรสั่งที่ไหนก็ได้ขอหนึ่งบ้านนะคะ
ย่อมา ด้วยหมู ดวงบุปผาสวงสการ บาทนี้สินอมไว
โอ๊ย้ พอพักเลยพัก
พอละ วอนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
ไปติดแล้วร้องเพลงอันนี้ที่แม่นางกวักไงอุ้ยขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านมาแล้ว
ทุกคน กดตะกร้าได้เลยนะคะอุ้ย 108แล้ว
หนึ่งบ้านมาแล้ว กดกากหมูเพิ่มไปแล้วค่ะอร่อยติดใจเอาไปผัดพริกแกงถั่วก็อร่อยมาก
เห็นไหมล่ะ
นี่พี่สมอะไรพี่ สมรัก
สมรัก สมรักนั่นแหละเธอ
สมรักอะไรอ่ะ
ไม่รู้ได้แค่นี้แหละ ต้องให้พี่แพรรี่ร้องเธอร้องเป็นเหรอ
ไม่เอาไม่เป็น แม่แดงก็ต้องตื่นก่อน
สมน้ำหน้าหน่อย
เดี๋ยวหน้าหน่อยอะไร
<laughs> ไม่รู้สิเจ๊ปออ่ะแกตื่นไหมเนี่ย
เจ๊ปอ เจ๊ปอหลับลึกไปหมด ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลโมป้า
หมูป่า หมูป่า เพลงอะไรเพลงไร
เพลง ตะกร้า3ปลาอินทรี200มี2ชิ้นค่ะครูเล็กขา ครูเล็กคะมี2ชิ้นค่ะ นี่ยังเหลืออยู่อยากกินกระเทียมกระเทียมมันอร่อยนะ ต้องเอาช้อนตักถึงจะกินดี ไม่มีช้อน
อู้หอมอ่ะหอมมากทุกคน
ช่วยทีมสบอลช่วยทีมสบอลหมูป่า
หมูป่า
อุ้ยหอม แต่น้ำพริกหอมจริง อ๋อเพลงสมน้ำหน้า เข้าขากันดีสนุกสนานปากกอนทุกคนหนึ่งบ้านนะจ๊ะใจดีกดเลยน้ำพริกเราทำสดใหม่นี่ทีแรกดูเลยว่ามันกรอบบ้าง
ไหนข้างไหนหมูอยู่ข้างล่าง
ไม่เธอต้องเอาใส่นี่เลยเทเลย นี่ที่ใส่เปล่า
ขาดนี่เหรอ
ไม่ได้หรอกขาดนั้นนะ น้ำพริกกรอบมากนะคะกรอบหอมมากสดใหม่ทำเองค่ะ น้ำพริกกรอบหอมมากสดใหม่ทำเองนะคะน้ำพริกกากหมูอร่อยมากจริงค่ะกินเล่นเพลินเลยขอบคุณพี่จุ๋มค่ะน้ำพริกเราทำเองนะคะถุงใหญ่ลดจาก419เหลือ350ค่ะครึ่งกิโล
ได้ไหม
ได้ไซส์ครึ่งกิโลค่ะไซส์ครึ่งกิโลเลยจริง กรอบเดี๋ยวกินกากหมูให้ดูชิ้นหนึ่งว่ามันกรอบขนาดไหน กรอบมากเอากระเทียมเจียวมากินบ้างเด้อเธอมาวางตรงนี้ค่ะ ช่วยทีมสุบอลช่วยทีมสุบอลหมูป่า
หมูป้าโอ้โห
นี่
นี่ทุกคนอ่ะถุงเล็กอันนี้ถุงเล็ก เนี่ย
กรอบมาก นี่กระเทียมเจียว นี่กระเทียมเจียวเจียวเอง
มันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดเลย แต่ถ้าอยากให้มันเผ็ดขึ้นมาหน่อยนี่ทุกคนกินอย่างนี้ พริกกับ กากหมูรวมกันอย่างนี้เลย
กรอบมาก
มันจะแบบกรอบ
กรอบแล้วหอมเนาะ
ใช่หอมไม่หืนเลยเธอ
ทุกคนไปเลย ตะกร้าสี่เลย ตะกร้าสี่
เอาถุงเล็กไปทุกคน อร่อย
เหลือ150เอง
อร่อยจริงนะเธอ
มีคนบอกว่ากดเพราะกระเทียมเจียวแผ่นใหญ่ๆใช่ปกติมันไม่สดแบบนี้นะเพราะว่ากระเทียมเจียวเราเจียวเองไงพี่
อร่อยว่ะเธอ
กระเทียมเจียวเราเจียวเองไง
อย่างนี้เลยนะ มันไม่มีจานทุกคนมันกินไม่แซ่บ ก็เลยแบบใส่ถุงเซเว่น อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูแล้วกัน
ไม่หอมเลยมันดูไม่น่ากิน
เหรอ โอเค นี่
เพราะเราไม่มีจานไง
ไม่มีจาน
ก็เลยเอาใส่ถุง ถ้ามีจานนะ
เธอกินกับพริกอร่อยนะเคยลองไหม
เลย
นี่กินอย่างนี้
ใช่เสียงกรอบเพราะเราทำเองอ่ะ
นี่เธอ นี่ทุกคนกินอย่างนี้กินกับพริกไปได้เลยมันไม่เผ็ดมาก
ใช่ เนี่ย จาก419เหลือ350ไม่ใช่ค่ะอันนี้350บาทจาก419ลดให้69บาท
แต่อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้199เหลือ150ถ้าเป็นถุงเล็ก
โอ้โหคุ้มนะ
อ่ะจกร อร่อยไหมให้ประกรณ์พูด
อร่อยสิอร่อยจริงๆแบบไม่อวยเลย รส
อร่อยนะ ฟังเสียงกรอบดิ กากหมูเราเจียวเองนะเธอ
ใช่ กากหมูทำเอง คือกระเทียมกรอบกระเทียมยังกรอบอ่ะคือใบมะกรูดยังกรอบอ่ะเดี๋ยวกินให้ดู เนี่ยใบมะกรูด เห็นไหมฟันจะหัก
<laughs> กรอบสนั่นหวั่นไหวมาก หิวเลยอ่ะ ทุกคนกดเลยปลาน้ำพริก
น้ำพริกอ่ะขอให้ตอนเนี้ย
จึ้งจึ้ง
ถ้าให้แบบชอบอะไรมากที่สุดตอนนี้นะ ในร้านเนี่ยขอชอบน้ำพริกมากที่สุด
น้ำพริกแล้วมันเป็นสูตรดั้งเดิมไง
ใช่สูตรดั้งเดิม
น้ำพริกอยู่ตะกร้าสี่ใช่ไหมทุกคน
นี่ทุกคน อย่างนี้เลย
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
คือพริกยังกรอบอ่ะเธอ
น้ำพริกอยู่ตะกร้าเลยคะ
มันต้องกินให้ดูเห็นไหมล่ะถึงควรจะกดนะ
อยู่ตะกร้าเลย
อุ้ยอร่อย
อร่อยจริงทุกคนกดเถอะ อร่อยมาก กรอบใช่ไหมล่ะ
อันนี้ใช่กระเทียมนะเนี่ย
เลือก ไป อ๋ออยู่ตะอ้าววันนี้อยู่ตะกร้าสองเหรอเอาตะกร้าสองขอโทษค่ะน้ำพริกตะกร้าสองจ้ะแม่ตะกร้าสอง น้ำพริกอยู่ตะกร้าสองนะจ๊ะวันนี้ ตะกร้าสองจะกดได้เลยตะกร้าสองจ้ะไปที่ตะกร้าสองจ้ะ
เอออร่อยจริงว่ะเธอ
นี่ปักให้แล้ว
อร่อยมาก หมดแล้วเนี่ย
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
หมูป้าอร่อยหมดแล้วอู้
เอาอีกไหมล่ะ
หมดแล้วมั้ง พริกยังกรอบอ่ะ
รสชาติมันจะกรอบหอมแบบขลุกขลิกอ่ะ ทุกคนมันกินเล่นได้เพราะว่าเครื่องน้ำพริกเราก็แบบ
หมดแล้ว
นี่ขนาดเหลือแต่ใบมะกรูดนะเนี่ย
ไม่คือเรากินมาแล้วไง
กับกระเทียมเจียว
กินมันจะเหลือแค่นี้แล้ว
เนี่ยอันเนี้ย ที่ปากรกินในรถอ่ะ ที่ปากรกินในรถ ทานเล่นได้ค่ะพี่ไม่เผ็ด
อร่อยวะ ฮะ
ในถุงนั้นไม่มีแล้วหรอมีในถุงนั้นนะมีปะ รู้สึกมันมีอันนึงใช่หรอไม่มีแล้วใช่ไหม
เธอจะกินตอนนี้เหรอ หมดแล้วเหลือแต่ทุเรียน
โอเค
โอ้อร่อยแต่ต้องกินน้ำดับ
เอาน้ำมาด้วย
คือเอาไปแล้วเดี๋ยวน้ำ
ไหนอ๋อ
อ๋อนี่อยู่นี่
เลิศ500 กรัมค่ะครึ่งกิโล ที่ถือครึ่งกิโลค่ะ
อร่อยเนาะ
ครึ่งกิโล
เปิดเลยไหม
ของเขามีแล้ว
อ้าว
อยู่ข้างล่าง
โอเค อร่อยอ่ะ
เหลือ350
อู้แซ่บเนาะ
อร่อย
ทุกคนอ่ะกดเลยผมแนะนำ มันต้องกินเนี่ยเธอ
เนี่ยปกติอะกระเทียมเจียวกรอบกว่านี้อีกนะแต่ว่าฟอร์ดเปิดถุงไง
เปิดถุง
เปิดถุงทิ้งไว้ ปกติกระเทียมเจียวเราแบบว่า กรอบมาก ส่งฟรีค่ะ เลิศอ่ะ ที่สุด ที่สุดพี่ตะกร้า2เลย ไม่ผิดหวัง
จริงครับทุกคน
แล้วลดเยอะไง เดี๋ยว350อ่ะจาก419อ่ะลดให้69 บาทจัดโปรอยู่ไง
ใช่ กินแล้วอร่อยสั่งแล้วค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงน้ำพริกอ่ะน้ำพริกนะบอกเลยไม่ผิดหวังค่ะ
จริงนะ
น้ำพริกกากหมูเนี่ยไม่มีผิดหวังนะของเรา จริง การันตีเลย
ต้องให้
ต้องให้
อร่อยจริง127แล้วเธอ
เอ้ย
อร่อย
แล้วไม่มีเก็บปลายทางเลยนะคะเพราะว่าสินค้าเราทำใหม่
ใช่
ไม่มีเก็บปลายทางเลยค่ะ ว้าวรักกันตลอดกาลนะ โอ้พี่มันเก็บเงินปลายทางไม่ได้อะเพราะว่าของเรามันทำใหม่ ถ้าลูกค้าไม่รับของแล้วตีกลับคือเราต้องแกะกินเองเลย
ใช่แล้วครับ
ไม่สามารถส่งต่อได้เพราะว่าของทำใหม่วันต่อวันจริงๆนะให้มั่นใจได้เลย คือทำแล้วก็ส่งเลย กดได้เลยค่ะ สั่งแล้วนะคะน่าทานมากขอบคุณค่ะ ถุงใหญ่ๆปะ กดเลยนี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ตุ๊กตาค่ะพี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ ซื้อสินค้าหมายเลข2สินค้าหมายเลข3ขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านได้เลย เอาไปทานกัน <laughs> ชูรสเยอะไหมไม่เยอะค่ะ
คุณพี่ฟอร์ดครับอร่อยครับกดตะกร้าได้เลย อร่อยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับพี่ ถามว่าเยอะไหมนิดนึงครับเพื่อความนัวครับอร่อยให้เลย
เพิ่มสินค้าหมายเลข3ลงในตะกร้าเพิ่มสินค้าหมายเลข1ลงในตะกร้า
อร่อยอ่ะ
อร่อยปะ เลิศเนาะ
ให้อร่อย
ช่วยทีมสุบอลช่วยทีมสุบอลหมูป่า
หมูป้า
อาปลาอร่อยมากกำลังทานปลาอยู่ตะกร้าไหนเอ่ยวันนี้ปลาตะกร้าที่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวดูให้
แต่ว่าน้ำพริกตะกร้า2จ้ะทุกคน
ปลาอยู่ตะกร้า3ครับ
ปลาอยู่ตะกร้า3จ้ะ
โอ้น้ำพริกตอนนี้ยอดเกือบ 5,000 แล้วอะ
ใช่
5,000 บ้านแล้ว
เหรอถึงยัง
เกือบแล้วใกล้แล้ว
โอ้ยเพิ่ง 3,000 เอง
3,500
ต้องมาได้ 5,000 บ้านเอ้า ไม่ผิดหวังแน่นอนน้ำพริกอร่อยมากขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้ย ปวดขา
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า ไปทุกคนครับใกล้แล้ว
ไปอีกนิดนึงเนาะ
อุ้ย 130บ้านแล้ว
ไป ไป อีกสัก20 บ้านอะไรอย่างเงี้ยไป ไหนๆเรามาคู่กันทั้งที
ใช่มาคู่กันแล้ว
มา เป็นคู่กันแล้วก็คง
น้ำพริกอร่อยมากค่ะขอบคุณครับ
ไม่แค่ คงไม่ขาด
เอ้ย131 แล้ว131แล้ว
ไป
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า
ทุกคนคุยกันได้นะคะพิมพ์มาคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้เลยครับตอนนี้คุยกันได้แล้วจอยแล้ว
ได้จอยแล้วมาอีกโอ้ย132แล้วอีก8 บ้านสิอีก8บ้าน
132แล้ว
อีก8บ้านมาเลยค่ะ
อีก8บ้านนะครับอีก8 บ้านนะครับ
เพื่อสินค้า อีก8 บ้านเลย ต้องมาแล้วแหละ
น้ำพริกอร่อยมากนี่เห็นปะล่ะ
ไปเลย <laughs> จะชม <laughs> น้องมาอยู่กับคุณแพรรี่เหรอคะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะพี่เรามาทำงาน
ใช่ครับ
มีงานค่ะอยากให้เราอยู่ด้วยกันก็จ้างงานเราสิจะได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าก็ไปไปมามากันตลอดนะคะไม่ได้ว่าห่างเลยก็ไม่ได้ห่าง
ถูก ใช่อย่างน้อยก็เดือนละครั้งสองครั้ง
ใช่เดือนละครั้งสองครั้งก็ได้มาอยู่ด้วยกันอะไรจริงๆนี่เด็กน้อยยโสธรเห็นไหมล่ะ ทุกคนน้ำพริกเลิศนะปลาอินทรีเลิศช่วยกดตะกร้าได้เลยสนับสนุน โปรเจกต์วาเลนไทน์เราด้วย
ใช่ครับ
นะเราจะได้มีโมเมนต์หวานๆนะคะ
ถูกต้อง
ขอให้ทุกคนอุดหนุนสักคนละบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะใจดี 1,400 คนนะเธอสักบ้านไม่ได้เลยเหรอน้ำพริกทำเอง
ขออีก20 บ้านได้ไหมล่ะครับ
น้ำพริกเราทำเองอะไรเองสดใหม่ทุกอย่าง แค่จิ้มตะกร้าเลยอยู่ตะกร้า2นะคะน้ำพริกอยู่ตะกร้า2ค่ะเป็นสินค้าขายดีที่สุดในไลน์นี้นะคะอยู่ตะกร้า2ไปเลย ไปตะกร้า2 ได้เลย
ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า ทุกคนขอ150ได้ไหมวันนี้
อ่ะ ยังไง
ขอจะไปอาบน้ำ
อ่ะไป
ได้ไหมถึง150ขอไปอาบน้ำนะ
ได้เลย
โอเคทุกคนครับผมขออีก
ไป
ขออีก16 บ้าน
16 บ้านค่ะไป16บ้านให้ประกรณ์หน่อย
ใช่เดี๋ยวผมจะไปแบบ หาที่แบบที่ มีร้านแนะนำไหมล่ะ เสียดายอันนี้เนาะ คนละ800
เหรอ ก็คนไอ้นี่ไงเขาก็เลยแบบ
ถูก เต็มหมดเสียดาย
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
เอ้ย
อย่าลืมบ้านทุ่งที่ขับรถไถ
เอ้ยเพราะอยู่นะ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
เอ้ ย
อะไรอีกนะ
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ ไม่ได้เหรอเพี้ยนเหรอ
เพี้ยนคีเพี้ยนไม่น่ะ
อย่าลืมลูกทุ่งที
ลูกทุ่งที่ขับรถไถ
่ขับรถ ไถ
ไม่ได้เอาใหม่
อย่าขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
ไม่ใช่ได้ขี่รถเก๋ง
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ ไม่ได้เหรอ
นี่ฟังโอ้ย ให้ฟังก่อนให้ฟังเล็บก่อน ฟังเล็บเลย
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
รถไถ
เออ
โอเค ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
เออเลิศ อย่าลืม
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
โอเคพอได้
พอได้พอได้
ไปฝึกมาอีกนิดนะลูกไปฝึกมานะครั้งหน้า
โอเคโอเค อุ้ย 135 แล้ว
อู้ 135แล้ว
เหลืออีก 15 บ้าน
อีก 15 บ้านอีก15บ้านค่ะ
ขอบคุณครับพี่ธนชกรพี่กดกี่รอบแล้ว
<laughs> พี่โป๊ดพี่โป๊ด
พี่โป๊ตพี่โป๊ต
พี่โป๊ดพี่โป๊ดก่อนเลย
พี่โป๊ตขอบคุณครับ
เพิ่งได้กากหมูมาวันนี้เองอร่อยดีเห็นไหมล่ะ
อร่อยอร่อยต้องให้เลย
อร่อยกดได้เลยตะกร้า2ไปเลยตะกร้า2ช่วยกันรัวตะกร้า2ไปทุกคน
ทุกคนกดได้เลยนะครับ
ไป
อีก15บ้านเท่านั้น
ขอ 15บ้านให้ประกรณ์หน่อยค่ะไป
15บ้านเท่านั้นนะครับอีก15บ้านเท่านั้น อ่ะ ถ้าครบ15บ้านภายก่อน4 ทุ่มเดี๋ยวร้องให้ฟัง1เพลง ได้ไหม
ได้
เดี๋ยวร้องให้ฟัง1เพลงก่อนไปอาบน้ำ
หนึ่งเพลงกับ15บ้าน
1เพลงกับ15บ้าน
กดมาเลย กดนานละกว่าจะได้ <laughs> ระบบ error ป่ะครับ
เตรียมเลยครับเหลืออีกแค่15บ้าน
เดี๋ยวร้องเพลงอะไร เพลงอะไรจ๊ะ
เพลงกุ้งสุธิราชเดี๋ยวก่อน
เพลงกุ้งสุธิราชนะหนึ่งบทเพลงจาก
จากฟอร์ดประกรณ์
ฝากบอกว่าขอ15 บ้านก่อน
ขอ 15บ้านพอ
กดเลยค่ะใครอยู่ในไลฟ์นี้ตอนนี้ใครอยากฟังเพลงเสียงเพราะๆจากนักร้องพระเอกราชาลูกทุ่ง
<laughs>
กุ้งปกรณ์ศักดิ์หล่อแท้
กุ้ง หมู
กดเลย15บ้านค่ะขอ15บ้านเร็ว ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
เฮ้ยเธอก็ร้องได้นะเว้ย เธอก็ร้องได้นะ
กระเทย
อ่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยอ่ะ15บ้านนะ15บ้านเนี่ยเตรียมเพลงแล้วเนี่ย ธาตุมนต์คนดี ธาตุมนต์คนดี
ธาตุมนต์คนดี15บ้านมาเลยทุกคนไปตะกร้า2
15 บ้าน
15บ้านไป
15บ้าน
เดี๋ยวดูก่อนตะกร้าขึ้นไหมอ่ะมาใครอยากฟังประกรณ์ร้องเพลงค่ะมา
15บ้านแต่ว่ายังไลฟ์ต่อนะ
ไป
15บ้านยังไลฟ์ให้ต่อได้ แต่ขอ15บ้านก่อนนะครับตอนนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวเพลงมาเลย
เพลงมาเลยครบ150บ้านปุ๊บเพลงมาเลยนะครับอันนี้ของจริงนะไม่จกเลย
มา ไม่จบ
ให้เต็มเพลงเลย
ร้องให้ฟังแบบ ไพเราะสนอหูนอนหลับฝันดีกันไปเลย
เดี๋ยวให้พี่พลีคลอไปด้วย จริงๆอ่ะจริงๆทุกคนแบบลองประสานเสียงอะไรเงี้ย
ฉันเคยฟังบอกว่าเพลงนี้
แต่ support กันก่อน
เพลงอะไรนะ
ธาตุมนต์คนดี
ทำไมไม่เคยได้ยินเลยวะ
ให้ลอง
ไม่คุ้นเลย
เดี๋ยวลอง
ทุกคนกดตะกร้าหน่อยนะ
อ่ะทุกคนกดตะกร้าได้เลยครับ
กดตะกร้าเลย
เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ
อ๋อ
ของพี่ มาเลย
ขายอะไรคะคุณเธอน้ำพริกกากหมูค่ะพี่กับปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้แล้วพร้อมทานจ้ะ กดตะกร้าได้เลย
มาเลยนะครับมาเลยนะ
ขอหนึ่งออเดอร์นะคะ อันนี้เทพีบ้านไผ่เนี่ย
เทพีบ้านไพร ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับมาแล้วมาแล้ว 137แล้วนี่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว 137 แล้ว
เลข 13บ้าน
เหลือแค่13บ้านค่ะ อีกแค่ 13 บ้านเนี่ย1,300ขอแค่13บ้านเอง
เลข13 บ้าน เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอแค่13บ้านเองค่ะ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
ว้าย 12 12บ้าน12บ้าน
เดี๋ยวให้เทพีบ้านไผ่อะ
อีก12บ้านเดี๋ยวเทพีบ้านไผ่มาเลย ได้
เตือนกันละแม่ตะวันบ้านนา เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
สั่งไปแล้วจ้าถุง500กรัมเลยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่หญิง
ขอบคุณครับพี่แก้วขอบคุณครับ 12 บ้านนะครับ12บ้านสุดท้ายแล้วโอ้ไม่
หญิงนกขอบคุณค่ะ กดมาเลย
12บ้านนะครับกับหนึ่งบทเพลงนะครับ มาอีกแล้วอุ้ย110อุ้ยเหลือ10 บ้าน
เฮ้ยมาแล้ ว อุ้ย10 บ้าน
10บ้าน10บ้าน
ทุกคนเลย10บ้านเอง
อีก10บ้านครับอีก10บ้านสุดท้ายนะครับ
ทุกคนเลย10บ้าน ได
พี่พร้หมลิขิตมาอีกแล้วนะครับ
ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมบ้านทุ่งที่ขับรถไถ
ขับรถไถ
ที่
วันนี้ไวมากเห็นไหมล่ะมาอีกแล้วครับอีกหนึ่งบ้านนะครับ อุ้ยอีก8บ้านอีก 8 บ้าน
โอ้ยว้ายเป็ดว้ายเป็ดบ้านเองว้าย
อีก8 บ้านอีก8 บ้าน
ว้ายว้ายเป็ดบ้าน ก็เลยค่ะ
ได้ ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างทั้งปลาทั้งทุเรียนทอด confirm